เค สวัสดีครับ พบกับผมเป้บ้านใหม่รถมือสองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว Toyota Smart Cab ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะ เป็นตัว Smart Cab เน้นเป็นตัว J นะครับ Smart Cab ตัว J กระจกไฟฟ้านะ อ่า เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูรอบคัน สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆดูรอบคัน รถคันนี้ผมบอกเลย ผมขายเหมือนเท่าพวก วี ศูนย์หกศูนย์เจ็ด เลย คือ อ่า เงินสดขาย หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รถคันนี้นะครับ จัดไฟแนนซ์บวกเพิ่ม สองหมื่น เอางี้ดีกว่า นี่นะครับ Smart Cab นะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ได้เป็นตัว Smart Cab นะครับ รถสวย รถสวยนะครับ ถือว่าสวยเลย นี่นะครับ นี่เนาะ นี่แหละ นี่เลยนะครับ รถสวย รถสวย อ่า อ่า เดี๋ยวผมให้ดูภายในเนาะ อึ๊บ โอเค เข้ามาข้างใน อ่ะ ผมหุ้มเป็นเบาะ อ่า สีแดงให้แล้วนะครับ มันเป็นเบาะกำมะหยี่แหละ รถทั่วไปตัวนี้เนาะ เป็น Smart Cab เนาะ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่เป็นตัว Smart Cab เนาะ เพื่อนๆได้ Smart Cab เลยนะ ในราคานี้ไม่ถึง สองแสนนี่ถือว่าถูกมากนะ Smart Cab นี่นะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าเนาะ นี่ปรับข้างไฟฟ้านะครับ มันเป็นตัว J นะ ปี สิบเอ็ด นะครับ ภายในยังสวยๆอยู่เลยนะครับ อ่า จอได้เป็นจอ อ่า ทัชสกรีนนะครับ เครื่องเล่นตัวนี้โอเคนะ ทุกอย่างโอเคนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูเม็ดอาร์ค อ่า รถไม่เคยพลิกเคยคว่ำมานะครับ รถคันนี้ เออคลิก นี่เดี๋ยวเปิดฝากระโปรง เดี๋ยวตามรถให้ดูนะครับ อ๋อ นี่ นี่เลย นี่เลยนะ เดี๋ยวสตาร์ทรถละ เครื่อง เครื่องแน่นๆเลยครับ ยางได้เป็น อ่า ขอบสิบหกนะครับ ยางใหม่เอียบเลยครับ นี่นะครับ ลึกๆเลย นี่ รถภาษีเต็มนะครับ ไม่มีขาด อ่า ชื่อ โอเค มาไล่ตรงนี้นะครับ ซอกเดิมนะครับ ซอกเดิมทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เนาะ คมคมทั้งหมดนะครับ แอล อาร์ เหลือครบนะครับ อ่า ปี ปีในเพจปีสองพันสิบเนาะ รอพอพวกนี้เหลือนะครับ นี่เนาะ อ่า เดี๋ยวครับดู ไม่มีไอนะครับ เครื่องไม่มีไอเนาะ อ่า ถือว่าถือว่าโอเคนะ โดยภาพรวมถือว่าโอเค เป็นตัว Smart Cab ในราคานี้ถือว่าโอเคมากๆ เครื่องดีนะครับ เครื่องดีแอร์เย็นนะครับ ภาษีครบเล่มเอกสารพร้อมโอน อ่า เฮ้ยเชื่อ นี่นะครับ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะเพื่อนๆ ถือว่าถือว่ารถเครื่องดีแหละ รถเครื่องดีเลย มี อ่า นี่เนาะ จัดไฟแนนซ์ได้สองแสนสองนะ จัดไฟแนนซ์บวกเพิ่มสองหมื่นขายแสนแปดหมื่นเก้าพันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมดับเครื่องก่อน ดับเครื่องรถก่อน อ่า เดี๋ยวให้ดูภายนอก ยางได้เป็นขอบสิบหกนะครับยางใหม่เนาะ ยางถือว่าใช้งานได้ไม่ต่ำกว่าสามสี่ปีครับ ยางตัวเนี้ยแล้วก็แค่ทรงแค่ซีสวยนะครับไม่มีดามไม่มี โอเคกระบงกระบะท้ายอ่า นี่นะครับเนาะ อืมสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ กระบะทำมาแล้วโอเคเม็ดองเม็ดอาร์คเหลือนะครับ นี่นะครับ เอ อาร์ อยู่ครบท็อป แอล อาร์ ครบอ่า นี่เนาะโอเค โดยภาพรวมรถถือว่าสวยรถถือว่าสวยเลยแหละเอาเอาถือว่าสวยเลยแหละอ่ะ พูดอย่างนี้ดีกว่าแสนแปดหมื่นเก้าพันแสนแปดหมื่นเก้าพันนะเพื่อนๆถูกมากนะครับมันเหมือนกับตัวที่มันไม่เปิด cab แล้วราคาเนี้ยแสนแปดหมื่นเก้าพัน อันนี้ไม่ได้เป็น smart cab อันนี้แสนแปดหมื่นเก้าพันมันคือราคาเงินสดนะครับ อ่าจัดไฟแนนซ์นี่บวกเพิ่มสองหมื่นบาทนะครับ ว่ากันว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับ จัดไฟแนนซ์บวกเพิ่มสองหมื่นบาทนะครับ ติดแบ็คลิสต์นี้โอ้โห ต้องมีดาวนะครับติดแบ็คลิสต์ต้องมีดาว นี่นะครับเพื่อนๆถือว่ารถสวยนะครับถือว่ารถสวยอ่ะ โอเค ส่วนเพื่อนๆอยากชมจุดไหนหรือว่ายังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับในที่ที่ใต้โพสต์ที่ใต้ในช่อง YouTube คอมเมนต์ได้ครับว่าเราอยากดูตรงไหนแล้วก็รายละเอียด ก็สามารถโทรสอบถามได้นะศูนย์ แปด เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สาม นะครับผมเป้ครับบ้านใหม่รถมือสอง นะครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะขอบคุณมากๆนะครับ